Long range shooting ให้โรนัลดินโญ่เนาะ double touch แล้วยิงไกลนะฮะอ่า long range shooting นะครับปึ๊บใส่เข้าไป สองแสนกว่า จี พี นะครับผม super sub ปั๊บใส่ไปเลยอ่าเอาด็อกบาร์ลงมาช่วงท้ายเกมนะครับลงมาพร้อมกับเบคแฮมนะแล้วเบคแฮมเปิดให้ด็อกบาร์นะครับแจ่มจริง
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีท่านหนึ่งชื่อคุณตองนะครับทักมาที่เพจนะครับบอกว่าพี่จัดใส่ skill ให้ผมหน่อยจัดทีมให้ด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมอ๋อส่งภาพมาให้ดูนะครับก็เป็น ไอ ดี นี้ตอนแรกดูเว็บๆเผินๆเนี่ยนึกนึกว่าเป็นเวียร่าเวอร์ชันเวอร์ชันใหม่นะครับนี่เป็นเวียร่าเวอร์ชันอาร์เซนอลที่น่าจะเปิดได้ชดเชยจากตั๋วต่อสัญญานะครับแล้วก็มีการ์ดใหม่นักเตะสอง boost นะครับผมอย่างเนสต้านะครับมีใครกับคอสตาคูต้านะครับโรนัลดินโญ่นี่มีลูมินิเก้ร่างเก่านะครับแต่ก็ไม่เก่ากึกหรอกเนาะพี่จัดแผนให้ด้วยจัดทีมให้ด้วยผมยังเล่นไม่ค่อยลงตัวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ skill ให้ด้วยนะครับ skill ที่มีเนี่ยอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ skill ที่มี ห้าสิบหก ชิ้นนะครับผมนักเตะทุกตัวในทีมนี้ยังไม่ได้ใส่ skill สักตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราลองจัดแผนแล้วก็จัดใส่ skill นะครับโดยผมอาจจะใช้เทคนิคในการโอนโดยร่างร่างทรงนะครับบวกกับใส่สดนะครับผมดูที่ว่าจะได้สวยหรือเปล่าห้าสิบหกชิ้นแต่บอกเลยว่าห้าสิบหกชิ้นเนี่ยเล่นแป๊บเดียวหมดนะครับผมเคยใส่ ไอ ดี ตัวเองนะครับผมเป็นร้อยชิ้นอ่ะแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเราจะได้ทีมแบบไหนเนาะคุณต้องอาจจะเล่นแผนนี้มานะครับซึ่งก็เข้าใจว่าอาจจะลองไปลองมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าให้ผมปรับเนี่ยผมจะลองปรับแบบนี้นะถ้าใช้หลังสี่คนนะครับก็ขออนุญาตขยับลงมานิดนึงนะขยับเนสต้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับผมกลางรับอาจจะต้องยืนต่ำๆแบบนี้เนาะอืมเดี๋ยวขอดูตัวไปด้วยขอดูตัวไปด้วยโรนัลดินโญ่เหรอคอสตาคูต้ากองกลางกองกลางเวล่าร่างเก่ามันจะเป็น box to box นะครับเราอาจจะต้องเอ่อตั้งเป็น deep lying เนาะเอออาจจะยืนได้ผมว่าผมว่าน่าจะยืนได้อยู่นะครับผมส่วนตรงนี้เราอาจจะขยับให้มันใกล้ๆนิดนึงนะครับอันนี้สไตล์ไหนเนี่ยเป็นสไตล์เอาไวเหรออ๋อเพราะว่าใช้ด็อกบาร์เป็นตัวเป้าเล่นเปิดโหม่งเอาเบคแฮมเปิดใช่ปะอืมผมไม่แน่ใจว่าคุณตองถนัดแบบไหนนะครับแต่ถ้าให้ผมจัดนะครับคือตอนเนี้ยถ้าถ้าให้เลือกนะครับผมสไตล์เอาไวอาจจะไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าเล่นเปิดโหม่งเนี่ยด้วยความที่เบคแฮมร่างนี้นะครับผมอาจจะเป็นสไตล์ cross specialist อยู่แล้วนะครับเราอาจจะไม่ต้องใช้เอาไวก็ได้นะเขายืนเกาะริมเส้นอยู่แล้วนะครับผมผมจะลองให้คุณตองลองเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบไม่ไม่เล่นเปิดโหม่งดูนะถ้าเราไม่เล่นเปิดโหม่งนะครับเราจะเปลี่ยนโค้ชนิดนึงฮะอ่าใช้เป็นอ่ะเดอะชองแล้วกันนะครับ long ball counter นะผมจะลองเปลี่ยนนะ long ball counter นะครับโอเคแล้วก็ขยับแผนนิดนึงปึ๊บปึ๊บปีกขยับมาใกล้ๆกันนิดนึงนะจริงๆถ้าเล่นบอลยาวก็จะอีกแบบหนึ่งอีกแบบสไตล์หนึ่งนะครับอืมลังเลอยู่ว่าจะเล่นกลางรับสองคนหรือคนเดียวพอนะครับผมผมก็จะลองให้เล่นแบบใช้สองคนเอ่อใช้คนเดียวพอก่อนเนาะนะเอาลองดูครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงถ้าเป็นผมนะนี่ฮะลูมินิเก้ครับใส่ไปเลยลูมินิเก้ใส่ไปเลยนะครับมีแฟรงค์ไลกาดร่างเก่าอยู่ด้วยเนี่ยนี่ร่างเก่าอ่ะคอสตาคูต้าต้องใช้ครับคอสตาคูต้าไมคอนโรเบโตคาร์ลอสเอาคนไหนดีเนาะอ่ะยืนแบบนี้ด้วยกันนะคะโอเคคอสตาคูต้าไปนะครับโรนัลโด ไปเล่นหน้าคู่ไหมเออลองเล่นหน้าคู่ดูไหมถ้าถ้าดูจากนักเตะแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีปีกที่ไม่รู้ว่าถนัดหน้าคู่หรือเปล่าอะถ้าถนัดหน้าคู่มันจะต้องแบบเล่นทำชิ่งอะครับแต่ดูจากกองกลางแล้วเนี่ยอ่ะผมลองเปลี่ยนแผนแล้วกันนะลองจัดให้แบบนี้แล้วกันนะครับเป็นหน้าคู่นะถนัดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับมันจะไม่มีปีกนะแต่ว่าตำแหน่งตรงนี้มันก็สามารถขยับเป็นปีกได้ในยามคับขันนะครับผมเออลองจัดแบบนี้ดูนะอ่ะเมสซี่ยืนนี่ครับเน็ตเวทนะฮะเป็นตัว box to box เนาะถ้ามีเน็ตเวทอ่ะยืนตรงนี้ครับแล้วก็อีกคนนึงนะฮะกลางรุกก็เอาโรนัลดินโญ่ครับยืนตรงนี้นะฮะส่วนคู่หน้าเนี่ยอาจจะเป็นลูมินิเก้คู่กับกิสมันหรือว่าลูมินิเก้คู่กับด็อกบาหรือเอานี่นะด็อกบานี่นะหรือลูมินิเก้คู่กับโรนัลโดนี้นะครับเนาะลองดูนะนะผมจัดแบบนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ตั้ง individual instruction ตรงนี้ <laughs> individual instruction ตรงนี้นะครับเป็น deep line เออโดยให้ปาติกเวล่า box to box นะครับผมยืนไม่ต้องเติมขึ้นไปแบบนี้นะฮะแล้วก็อาจจะเน้นให้แน่นนิดนึงนะครับผมเอา center defending นิดนึงนะครับส่วนเน็ตเวทเราเราตั้งให้เขาอิสระหน่อยนะครับส่วนโรนัลดินโญ่เนาะเออยืนสูงนิดนึงนะครับประมาณนี้กองหน้าโรนัลโดไม่ต้องลงครับตามสไตล์ของพี่แกเลยนะฮะ <laughs> ลองดูตามนี้นะครับโอเคนักเตะเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับมีได้เช็คประตูนะครับอืมอ่าโรนัลโดต้องยืนฝั่งนี้โอเคเพราะว่าลูมินิเก้เล่นได้ทั้งสองเท้านะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาลองใส่ skill กันดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับเออเนื่องจากไอเทมเพิ่ม skill เนี่ยมันมีประมาณ ห้าสิบ กว่าชิ้นนะครับผมซึ่งด้วยเทคนิคของผมเองนะครับผมจะใส่ไปก่อนประมาณทัก สองถึงสาม แถวแล้วเราก็ไปใส่ตัวร่างทรงถูกปะนะครับมันจะคุ้มค่าที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวที่น่าจะเป็นตัวหลักยาวๆนะครับก็ผมเห็นแล้วผมเล็งที่เนสตานะครับผมเมสซี่นะครับผมโรนัลดินโญ่นะฮะแต่จริงๆเนสตา skill เขาก็ครบอยู่แล้วนะครับ skill ครบครันอยู่แล้วนะเนี่ยเนสตาอาจจะไม่ต้องใส่ skill ให้เปลืองนะครับผมอ่าผมลืมไปฮะคู่กับเนสตาบาเลซี่อาจจะตัวเล็กไปหน่อยเนาะบาเลซี่อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามีตัวอื่นเพิ่มหรือเปล่าอ้าวดีด้าก็มีนี่ประตูสำรองผมแนะนำให้ใส่ไว้นะครับผมคิดว่าบางคนแย้งว่าถ้าเป็น epic อะครับประตูไม่ต้องใส่ตัวสำรองผมคิดว่ามีหลายเหตุผลเลยครับผมประตูประตู epic เนี่ยเป็นฟอร์ม B ก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะมีบางแมตช์ที่อาจจะหัวเฉียงลงหน่อยนะครับผมแล้วก็บางทีระหว่างเราเล่นไปเนี่ยเราคิดว่าเออมันจะเวอร์เวอร์ฟอร์มตัวไหนไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนตัวสำรองลงนะครับหรือบางทีนะครับผมเอ่อออกมาสกัดโดนใบแดงบ้างนะครับมันก็ต้องมีประตูสำรองสำรองไว้เหมือนกันนะครับและเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับมันไม่เหมือนกับภาค PES นะครับภาค PES เนี่ยมีช่องตัวสำรองน้อยแต่ภาคตอนนี้นะครับมีช่องตัวสำรองเยอะครับผมการที่เราใส่ประตูใส่โควต้าไปอีกหนึ่งตัวในช่องตัวสำรองไม่เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีฮะมีไว้เลยนะครับผมถ้าให้เลือกดีด้ากับปีเตอร์เช็คนะครับผมขออนุญาตเลือกดีด้าสอง boost ละกันนะครับจิบิโตซินวานะครับควรเก็บไว้เหมือนกันนะครับเผื่อวิอาร่าเอามายืนคู่กันเนาะตัวรุกเราอาจจะมีเยอะไปนะครับถ้าแผนแบบนี้เราอาจจะต้องถอดเบคแฮมออกไปนะอืมอ่ะเบคแฮมออกไปแล้วกันนะครับปึ๊บแบบนี้นะมีคูลิบารี่ show time ด้วยนะโคเลอร์ไว้เปิดมงนะอันนี้คือเล่นเล่นแบบไม่ได้เปิดมงนะครับถ้าเล่นอีกแบบอีกแบบเปิดมงเราอาจจะต้องไปเปลี่ยนอีกแผนหนึ่งนะฮะอ่ะเนสต้าไม่ได้ใส่ skill นะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเพื่อเราพอเราเปิดตัวร่างทรงได้เราค่อยมาเลือกใส่แล้วกันนะครับ พวกตัวที่เราคิดว่าจะใส่ skill แค่อัน สอง อันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหลักตัวรุกนะครับผมอย่างโรนัลดินโญ่เมสซี่อะไรพวกนี้เราเราต้องสุ่มไปก่อนนะครับ สองสาม แถวเนาะโรนัลดินโญ่ขาด Fighting Spirit เนาะเดี๋ยวเราเปิดร่างทรงเอานะครับเมสซี่เมสซี่นี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ Sole Control Fighting Spirit นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ให้เมสซี่ก่อนละกันผมคิดว่าเมสซี่น่าจะเป็นตัวแบกนะครับอ่ะใส่เมสซี่ก่อนเนาะห้าสิบหกชิ้นครับลุยครับปุ๊บยิงจุดโทษมีอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่ามันแป๊บเดียวหมดนะครับผม <laughs> Acrobatic Finishing อ่ะเก็บไว้ก่อนปุ๊บ Interception เก็บไว้ก่อนเราใส่สามแถวนะปุ๊บ Low Pass เก็บไว้นะครับ Interception เอาออกนะครับปุ๊บ Super Sub อ่ะเผื่อเป็นตัวสำรองไหม <laughs> ไม่น่านะไม่น่าจะเป็นตัวสำรองนะเอาออกไปดีกว่าปุ๊บ One Touch Pass มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะเปลืองอย่างนี้แหละครับผมเอา Acrobatic อีกแล้วโอ้โหปุ๊บจุดโทษอืเปลี่ยนปั๊บ Interception เนี่ยมันจะวนไปเวียนมาอย่างเงี้ยจะเปลือง skill มงโอ้โหไปก่อนไปก่อนดูท่าทีก่อนอ่ะ Dipping Shot มีอีกแล้วอีก Sliding โอ้ถ้าแบบนี้เราใส่ตัวร่างทรงดีกว่าแล้วเนี่ย Low Pass ซ้ำโอ้โหผมคิดว่ามันน่าจะออกบ้างนะครับอ่ะลาโบน่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันเหลือสี่สิบสองชิ้นเนาะเดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนตัวหน่อยโรนัลโดไม่เอาลูมินิเก้ดีกว่าลูมินิเก้ไม่มี Aerial Superiority นะครับใส่เข้าไปเนาะ Sole Control ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราลองลองวัดดวงสักนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีแววว่าออก skill ไม่ดีจริงๆเราไปใส่ตัวร่างทรงนะครับอ่ะ Through Passing เก็บไว้ครับ Flip Flap เก็บไว้ครับ ปึ๊บ No Look Pass ไม่เอา skill เท่ไม่เอาปึ๊บ Knuckle Shot เก็บไว้ครับอ่ะออกดีครับเก็บไว้ทั้งสามอันนี้เลยนะอาจจะไม่ได้สวยมากนะแต่ว่าขาดพวก Sole Control นะครับแล้วก็ Fighting Spirit มีอยู่แล้วใช่ไหม Aerial Superiority นะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปใส่ตัวร่างทรงนะฮะเอ่อดู จี พี ด้วยนะครับ จี พี มีเท่าไหร่ จี พี มีสิบเอ็ดล้านนะครับผมคิดว่าเราไปเปิดให้กับตัวร่างทรงดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปซื้อตัวร่างทรงหน่อยนะครับผมอันนี้ต้องใช้เวลาเลยแหละนะเอ่อมีทั้งหมดเหลือเท่าไหร่วะสามสิบแปดชิ้นนะครับนะเดี๋ยวไปซื้อตัวร่างทรงสักประมาณสามสิบตัวนะครับแล้วก็มาใส่มาเปิดให้กับตัวร่างทรงดูเนาะเอาตัวนี้แล้วกันนะไปเดี๋ยวผมขอซื้อสามสิบตัวนะครับผมใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนนะประมาณยี่สิบตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ skill ที่เราไม่ถูกใจเราก็ใส่ซ้ำไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับเริ่มจากตัวบนๆแล้วกันนะครับอ่ะใส่ skill ไปถ้าเป็น skill ที่เราคิดว่าไม่น่าจะเอาไปโอนนะครับผมก็เดี๋ยวใส่ซับไปเลยนะครับใส่ทับไปเลยนะครับผม blocker อ่ะเก็บไว้ครับเอาไปใส่กองหลังได้นะครับปุ๊บ Weighted Pass เอาไว้ใส่กลางรับได้ครับเวล่ามียังไม่แน่ใจปุ๊บ Chop Turn อ่ะเผื่อใช้ลีลานะครับเผื่ออนาคตของดีนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซัมโบโลผมไม่ชอบนะครับผมอ่ะเปลี่ยนไปเลยครับ One Touch Pass อ่ะ skill ของดีครับเก็บไว้นะครับใส่โรนัลโดได้นะเนี่ยต่อไปปุ๊บเอาเข้าไปติดเคลียร์อันนี้ไม่ค่อยชอบครับผมบางทีมันท่ายากเกินไปนะฮะ Scott Move ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะอ่าถ้าแบบนี้เราไม่กลัวเปลืองช่องเรากดทับไปเลยนะครับผมสำหรับตัวร่างทรงก็ตามนะครับเพราะว่าผมเคยเก็บไว้หมดอ้าว Double Touch ของดีโอเคใส่โรนัลโดเลยป่ะ <laughs> ผมเคยเก็บไว้หมดเลยนะครับทุก skill ตัวร่างทรงสุดท้ายคือลกครับลก ไอ ดี นะฮะถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ทุกตัว ถ้าแบบว่าเราคิดว่า skill ไหนที่เราคิดว่าไม่น่าจะโอนนะครับผมเราก็พับไปเลยนะครับอ่ะ double touch เก็บไว้นะครับผมอันนี้ต่อไปครับอันนี้มีอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ครับอย่าหลงนะอย่าหลงนะปึ๊บโอเค ขออีกได้ป่ะ double touch หลักๆที่เราต้องการก็คือ double touch เราได้แล้วหนึ่งนะครับผมเอ่อ Sole Control Fighting Spirit นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับลาโบน่าไม่เอาครับ Acrobatic Clear ไม่เอาครับปึ๊บ long range shooting เก็บไว้ครับต้องมีเลยนะฮะดีแล้วดีแล้วครับต่อไปครับไม่รู้ว่าโรนัลดินโญ่มีหรือยังนะครับอัน knuckle shot ก็เก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ยิงใส่สายเนาะเมสซี่น่าจะใส่ได้นะซัมโบโลไม่เอาครับยี่สิบสี่ชิ้นนะครับผมซัมโบโลอีกไม่เอาครับบางคนก็ชอบนะซัมโบโลอ่ะ super sub ของดีครับเผื่อไว้ใส่พวกแยนโคลเลอร์อะไรนี่ได้นะเห็นมีแยนโคลเลอร์ในตัวใน ไอ ดี ด้วยนะครับเอาไว้ใส่แบบแล้วว่าเปิดโหม่ง gaming ในช่วงท้ายนะครับ outside curler เก็บไว้ครับโอเคยี่สิบเอ็ดชิ้นครับปุ๊บ weighted pass เก็บไว้ Acrobatic Finishing เก็บไว้ outside curler เก็บไว้ผมบอกเลยว่า ไอ ดี ผมเองผมยังไม่มีเวลาทำแบบนี้เลยนะ <laughs> นี่ทำให้นะเอ้ยแบบว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมอ่ะทำให้จะทำให้ทำให้ตั้งใจทำให้เลยนะครับผม Marseille Turn เก็บไว้นะครับอืมเหลือสิบหกชิ้นครับปุ๊บชิปอ่ะยิง chip shot control เก็บไว้ครับเหลือสี่ตัวนะครับตัวร่างทรงปุ๊บ Marseille Turn นะเก็บไว้เรายังไม่ได้ Sole Control กับ Fighting Spirit เลยนะครับ super sub เก็บไว้ก่อน Sole Control Fighting Spirit เนี่ยคือเป็น skill มหาชนที่ต้องการมากๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับอ่ะแล้ว Superiority ฮะโอเคเดี๋ยวใส่ให้ลูมินิเก้ด้วยนะครับอันนี้นะฮะเหลือสิบสองชิ้นครับถ้าเกิดว่า จี พี เรามีเยอะนะครับคุณตุนร่างทรงแล้วก็เลือกโอนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า จี พี มีน้อยนะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีไปสุ่มเอาไปสุ่มเอาสัก สองสาม แถวนะครับผมตอนนี้เหลือ skill ประมาณสักสิบกว่าอันเนาะเมื่อกี้เนาะขอซื้อเพิ่มอีกสักห้าตัวนะมาต่อครับซื้ออีกประมาณ หกเจ็ด ตัวนะต่อครับเปลี่ยนตัวแล้วนะเปลี่ยนนักเตะแล้วนะครับผมปึ๊บใครก็ได้แต่อย่าเป็นตำแหน่งประตูนะครับ outside curler อีกแล้วเหรอเก็บไว้แล้วกันเก็บไว้แล้วกันเผื่ออนาคตต้องใช้อย่างโรนัลโดก็ใส่ได้นะ outside curler นะครับอ่า skill โหม่ง heading นะครับเออไม่แน่ใจลูมินิเก้มีหรือยังถ้าไม่มีเดี๋ยวใส่ไปนะครับผมปึ๊บ long throw ไม่เอาครับปั๊บ skill สับไม่เอาครับปึ๊บยิงจุดโทษไม่ดีครับปั๊บ double touch อีกแล้วโอเคของดีพวกนี้มันน่าจะตั้งขายได้เนาะ <laughs> ทำเป็นการค้าขายให้คนอื่นมาซื้อเอ้า Sole Control ได้ Sole Control แล้วครับของดีครับเหลืออีกสองตัวนะครับร่างทรงนะครับ skill เหลือเหลือเหลืออีกห้านะครับ long throw ไม่เอาครับปึ๊บ God Move ไม่เอาครับปั๊บ outside curler หลายอันแล้วอะไม่เอาแล้วปั๊บ no look pass จริงๆก็ไม่อยากได้แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับตัวร่างทรงเหลือตัวสุดท้ายพอดีนะเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับผมพอดีตัวเลยนะฮะปั๊บสุดท้ายครับปึ๊บโอ้ย pinpoint เอาไว้ให้ปีกนะครับโอเคเราได้ skill ตัวที่ต้องการอยู่ประมาณสัก สี่ห้า skill นะครับผมก่อนอื่นนะฮะใส่เลยผมขออนุญาตใส่ double touch ให้กับพี่โดหน่อยนะครับผมนี่ Legacy Transfer นะครับใส่ไปเลยไม่รู้ว่าคุณตองจะไปเล่นเป็นตัวหลักหรือเปล่านะครับผมว่าโอเคอยู่นะโรนลโดนะใส่ double touch ไปนะครับผมปั๊บเข้าไปเนี่ยนะมีสองอันนะปึ๊บปรับเข้าไปครับปั๊บปึ๊บโอเคอย่าใส่ผิดเนอะโรนลโดมีแล้วนะครับ Sole Control ครับผมพี่โดเหมือนก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ Sole Control เราได้มาอันหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าผมใส่ให้เยอะๆไปแล้วไม่ได้เป็นเอาไม่ได้เล่นโรนลโดเป็นตัวหลักนี่ก็อาจจะอาจจะแป๊กเหมือนกันนะเอออาจจะเล่นแล้วไม่เข้ามือเหรอหรือยังไงนะเล่นไปร้อยเสี่สิบสาม ทำไป สามสิบ ประตูนะครับผมอ่ะลองสลับหน่อยครับวีเอล่าครับอันนี้เป็น box to box นะครับผมรู้สึกว่าจะยังไม่มีเอา Weighted Pass มีอยู่แล้วนี่หว่า Sole Control เหลืออีก หนึ่งชิ้นน่ะใส่ให้ใครดีอ่ะใส่ให้โรนัลโดหรือว่าใส่ให้วีเอล่าดีอ่ะแต่รู้สึก Fighting Spirit ไม่มีเลยนะดูซิ Fighting Spirit มีหรือเปล่าไม่มีนะเมื่อกี้เราเปิดไม่ได้เลยนะครับวีเอล่า Aerial Superiority เรามีได้อันเดียวเนาะเราเปิดได้อันเดียวนะครับอืมถ้าเกิดเราใส่ให้วีเอล่าเลยอ่ะถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเอาไว้จังหวะจังหวะเอ่อสู้กับกองหน้าเวลาประตูเปิดมานะครับอ่ะใส่ไว้ก็ได้นะจริงๆจะใส่ให้ลูมินิเก้ก็ได้นะถ้าจะเปิดมงเนาะของดีและ skill เนี้ยมีอันเดียวซะด้วยนะครับอ่ะถ้ามีอันเดียวผมขอใส่ให้ลูมินิเก้แล้วกันนะมันต้องมีจังหวะได้เปิดมงบ้างล่ะนะโอเคใส่ให้ลูมินิเก้ดีกว่าครับใส่ให้ลุงลุมนะไปเลยเปิดเข้าไปโอเคครับโรนัลดินโญ่ล่ะ Fighting Spirit ไม่มีนะเสียดายแต่ว่าเราเปิด Long Range Shooting มาได้นะครับเพราะฉะนั้นเอา Long Range Shooting ให้โรนัลดินโญ่เนาะ double touch แล้วยิงไกลนะฮะอ่ะ Long Range Shooting นะครับเปิดใส่เข้าไป สองแสน กว่า จี พี นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าร่างนี้มันจะเป็น Prolific Winger นะครับผมอันเนี้ยเราเอามาใส่เป็นกลางรุกใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะขยับไปเล่นเป็นปีกบ้างอ่ะผมคิดว่าอีกหนึ่ง skill ที่ควรจะต้องใส่ไว้แล้วเมื่อกี้เราเปิดได้นะครับนั่นก็คือ Pinpoint Crossing นะครับผมใส่ไว้เนาะแล้วแต่ความถนัดถนีความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมว่าใส่ไว้เผื่อสถานการณ์ที่ต้องไปเล่นเป็นด้านข้างนะครับแล้วมีต้องเปิดบ้างแหละนะโอเคครับใส่ Pinpoint ไว้นะครับปึ๊บปั๊บเข้าไปโอเคเมสซี่ใส่อะไรเพิ่มไหม Sole Control เนี่ยมีอยู่อันนึงอ่ะลังเลอยู่ว่าจะใส่ให้ใครดีนะใส่ให้เมสซี่ดีหรือว่าจะใส่ให้ลูมินิเก้หรือใส่ให้โรนัลโดหรือใส่ให้เวียร่าดีมันใส่ได้หมดนะ Sole Control เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักก็น่าจะเป็นเมสซี่แล้วกันเนาะอ่ะใส่ Sole Control ให้เมสซี่แล้วกันนะมีอันเดียวถ้ามีหลายอันก็ใส่หลายอันได้นะครับใส่ให้หลายตัวตัวหลายตัวได้อะนี่เราเปิดได้มาอันเดียวเนาะโอเคใส่ไปเลยปั๊บเข้าไปไม่ต้องกลัวเปลืองครับถ้าเป็นตัวหลักนะ จี พี นะฮะทีนี้เรามี double touch อีกหนึ่งอันครับผมเราใส่ให้โรนัลโดไปแล้วนะครับโรนัลดินโญ่ก็มีแล้วนะ double touch มันมีติดตัวนะครับร่างนี้เนาะอืมเมสซี่ก็มีแล้วโรนัลโดใส่แล้วลูมินิเก้ใส่แล้วนะครับผมตัวสำรองมีไหมใส่ให้ด็อกบาร์เหรอ <laughs> หรือว่าจะใส่ให้กิสมันดีอะกิสมันก็มีอยู่แล้วนะฮะตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับผมก็คือซิโก้ครับเออซิโก้นี่ถ้าใส่ double touch ให้ก็จะแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่มี double touch นะครับอ่ะใส่ double touch ให้ซิโก้แล้วกันนะครับผมเผื่อเป็นตัวสำรองได้ลงมานะครับโอเคเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอนครับโอนครับอ้าวซิโก้ใส่เต็มแล้วอะซิโก้ใส่เต็มแล้วนะครับถ้าใส่เต็มแล้วเราจะใส่เพิ่มเราจะใช้วิธีโอน skill ไม่ได้นะครับเราต้องสุ่มทับไปนะครับเสียดายไม่ได้ double touch เลยนะเนี่ยอืมควรจะต้องมีนะซิโก้เนาะเสียดายเสียดายเสียดาย double touch มีอีกอันนึงนะครับผมใส่ให้ใครดีอะโยฮันคัฟร่างนี้ใช้หรือเปล่าเนี่ยร่างนี้ถ้าใช้ก็ไปใส่เองได้นะครับคุณตองไปใส่เองได้นะไปโอนโอนเองได้นะครับแล้วก็ลิเบลี่ลิเบลี่ถ้าจังหวะไหนต้องขยับแผนที่มาเล่นเป็นปีกนะครับลิเบลี่เนี่ยยังไม่มี skill double touch หลายตัวเลยนะเอ้ยยังไม่มี skill Fighting Spirit หลายตัวเลยนะครับ super sub อะครับผมมองว่าเอาไปใส่ให้ตัวพวกด็อกบาร์ได้นะอ่ะใส่ super sub ให้ด็อกบาร์ดีกว่านะครับเผื่อช่วงเปลี่ยนแท็กติกนะครับคุณก็สามารถที่จะเอาด็อกบาร์มาเปิดโหม่ง gaming ได้นะ super sub ปั๊บใส่ไปเลยอ่าเอาด็อกบาร์ลงมาช่วงท้ายเกมนะครับลงมาพร้อมกับเบคแฮมนะแล้วเบคแฮมเปิดให้ด็อกบาร์นะครับแจ่มจริงจริงๆเห็นมีแยงโคลเลอร์ด้วยนะในไอเดีย มันมี outside curler ด้วยนะครับอ่ะใส่ให้พี่โดดีกว่าเนาะผมพุ่งผมมุ่งไปที่โรนัลโดผมไม่แน่ใจว่าคุณตองเล่นเป็นหลักหรือเปล่านะฮะเล่นถูกใจหรือเปล่านะครับผมไปลองดูแล้วกันผมเชียร์นะฮะ outside curler นะครับเปิดได้มาสามอันนะฮะเมื่อกี้นะครับอ่ะใส่ไปครับเปิบเข้าไปโอเคแบบปั่นก้อยเนาะโรนัลดินโญ่ก็มีหรือยัง outside curler อ่ะถ้าขึ้นเทาๆแบบนี้แสดงว่ามีแล้วนะครับเมสซี่ล่ะอ่าเมสซี่ยังไม่มีนะอ่ะใส่ไว้ก็ได้นะ outside curler นะครับแต่ตอนนี้มันเหลืออีกช่องเดียวอะ sole control เราได้ไปแล้วนี่หว่าอ๋อเราใส่เราใส่ sole control ให้เมสซี่ไปแล้วผมงงมากตอนนี้ <laughs> เหลืออีกช่องเดียวอะซึ่งมันควรจะต้องเป็น Fighting Spirit นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใส่ช่องที่ห้านะครับถ้าจะรีก็ไปเรียนอื่นนะครับเผื่ออนาคตเราเปิดร่างทรงเป็น Fighting Spirit ได้มาใส่ให้เมสซี่เนาะไม่งงนะเหลือไว้หนึ่งช่องนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไม่ใส่นะครับส่วน skill เกมรับของกองหลังนะครับเราได้ blocker มาอันนึงเนาะแต่ส่วนใหญ่ skill กองหลังมันไม่จะไม่ค่อยขาดนะครับอ่ะโอเคเวล่าไม่มี blocker นะครับผมใส่ให้เวล่าเลยด้วยกันนะครับผมปับเข้าไปโอเคเปิบนะฮะเหลือ double touch อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ sole control อีกหนึ่งนะฮะจะใส่ให้ เค ดี นะครับถ้าจะใส่ให้โรนัลโดมันกลายเป็นชงโรนัลโดเลยนะ <laughs> ต้องเล่นโรนัลโดให้คุ้มเลยอะถ้าใส่นะฮะเพราะฉะนั้นใส่ให้ลูมิเนเก้ลูมินิเก้เลยกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักนะฮะอ้าวหมดแล้วเหรอใส่ให้เมสซี่ไปแล้วเบอร์แล้วตอนนี้เบอร์โอเคน่าจะครบแล้วนะครับมันก็จะมีบาง skill ที่หลงเหลือไว้นะครับก็ลองไปดูนะฮะว่าเหมาะกับนักเตะคนไหนนะครับ super sub นี่เหลือหลายอันเลยนะถ้าไม่กลัวเปลืองอะไรผมจะใส่ให้กิสมันแล้วกันนะครับเผื่อลงมาเป็นทีเด็ดเนาะอ่ะใส่กิสมันไว้อันหนึ่งนะเผื่อลงเป็นทีเด็ดไงแทนเมสซี่ไงครับใช่ป่ะอ่าเอาแฟรงค์ไลการ์ดร่างนี้แทนแทนบาริซี่ไปก่อนนะบาริซี่ตัวเล็กไปหน่อยประมาณนี้โอเคผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนตัวร่างทรงก็เหลืออีกพอสมควรนะครับผมก็ลองไปดูนะว่าเข้าท่าหรือเปล่านะครับหนึ่งแผนการเล่นวางตัวแบบนี้นะครับ skill ก็น่าจะสมเหตุสมผลนะครับในแต่ละอันที่ใส่ไปให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck.